เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ Toyota Vios ปี ศูนย์หก นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเลย โฉมไฟหยักแล้วนะครับ ไมเนอร์เชนแล้ว สภาพดีครับ กับราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้ม เจ้าของขายเองครับ คันนี้ถูกๆไปเลย เกียร์ออโต้ด้วยปี ศูนย์หก แอร์เย็นฉ่ำครับ เจ้าของขายเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยขายรถขับทางไกลได้สบาย มีปัญหาเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้ ตัดลายไม้ครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย เบาะหนังทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เบาะคนนั่งด้านหลังมีตำหนิบ้างครับ ตามรูปครับ นอกนั้นยังสมบูรณ์เดิมๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ